We've conquered all of Europe. We're never gonna stop. From Paris down to Turkey, we've won the fucking lot. But Paisley and
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์ราคาฟุตบอลกับเฮียฮอนะครับ วันนี้ก็วันจันทร์ที่ สิบสี่ กันยานะครับ วันจันทร์ที่ สิบสี่ กันยา มาเมื่อคืนนั้นก่อนนะครับ เมื่อคืนนะครับ เฮียก็ให้คู่เลสเตอร์ซิตี้ไปนะครับ เจอกับเวสต์บรอมวิชอาราเบียน ก็สรุปว่าจบเกมนะครับเลสเตอร์ซิตี้ชนะไป สาม ประตูต่อศูนย์นะครับ ก็แตกกันไปเต็มๆนะครับ คู่นี้เข้ากันไปเต็มๆเลยนะครับ สกอร์สูงเต็มเกมก็เข้าไปเต็มๆนะครับแต่ว่าสกอร์สูงแรกไม่รอดนะครับ สรุปว่าเมื่อคืนก็รับทรัพย์กันไปนะครับ กลุ่ม วี ไอ พี ของเฮียนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ใครที่อ่ากำลังมองหาเว็บที่มั่นคงปลอดภัยไม่โกงไม่เกรียนนะครับ กดลิงก์ด้านล่างก็มาสมัครได้เลยนะครับ สมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นนะ พร้อมเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ที่เราแจกทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืนถ้ามีบอลแข่งนะครับ ถ้าใครสนใจอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของเฮียกดลิงก์ด้านล่างก็มาสมัครได้เลยนะครับ มาเข้าเรื่องกันนะครับ คืนนี้นะครับเราจะอยู่ที่บอลพรีเมียร์ลีก อีกสักคืนนะอ่าเวลาตีสองสิบห้านะครับไบรตันนะครับจะเจอกับเชลซีนะครับ ก็ต้องบอกว่าอ่าดูเดือดน่าดูนะครับไบรตันกับเชลซีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสถิติของคู่นี้กันก่อนนะครับ มาเลยครับสถิติ ห้า เกมล่าสุดของคู่นี้ที่เจอกันนะครับ กลายเป็นเชลซีนะครับชนะไปได้ถึง สาม เกมนะครับ แล้วก็เสมอไป สอง เกมนะครับ แต่ที่สำคัญนะ สอง เกมล่าสุดที่เสมอคือเป็น สอง เกมล่าสุดที่เจอกันเลยนะครับ เสมอไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับสูงแรกนะครับ ห้า เกมล่าสุดสูงแรกก็แตกไปสี่นะครับ แล้วก็ตายไปหนึ่งนะครับ ส่วนสกอร์สูงเต็มเกมนะ ตายไปถึงสาม สามบินนะครับ แล้วก็เข้าแค่สองบินนะครับ และที่สำคัญนะครับ สาม สามบินที่ตายก็คือ สามบินล่าสุดด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่าคู่นี้นะครับ หลังๆไบรตันนะครับ เริ่มจะเล่นดีนะครับ เริ่มจะเป็นคู่ต่อสู้ของเชลซีได้เลยนะ เดี๋ยวเราไปดูสถิติของเจ้าบ้านอย่างไบรตันกันก่อนนะครับ ห้า เกมของไบรตันนะครับ เสมอไปถึง สี่ เกมนะครับ แล้วก็อ่าเข้าไปแค่เกมเดียวนะครับ ก็ชนะ อ่าเบอร์ลี่ไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ เกมที่ชนะนะครับ ส่วนเกมล่าสุดของไบรตันนะครับ ก็เป็นเกมกระชับมิตรนะครับ เสมอกับเวสต์บรอมวิชไปได้อ่า อ่าศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสกอร์สูงแรก ห้า เกมล่าสุดของฝั่งไบรตันนะครับ ไบรตันนะครับ ห้า เกมล่าสุดนะครับ สกอร์สูงแรกแตกไปสามนะครับ แล้วก็ตายไปสอง ส่วนสกอร์สูงเต็มเกมนะครับ ตายไปถึงสี่นะครับ แล้วก็แตกไปแค่บินเดียวนะครับ ต่อไปนะครับ เราไปดู ห้า เกมล่าสุดของทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างเชลซีกันบ้างนะครับ ห้า เกมล่าสุดของเชลซีนะครับ แพ้ไปสามเกมนะครับ แล้วก็ชนะหนึ่งเกม แล้วก็เสมอหนึ่งเกมนะครับ เกมล่าสุดก็เสมอกับไบรตันนะครับ อ่า เป็นเกมกระชับมิตรนะครับ เสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง แล้วก็ อ่าสกอร์สูงแรก ห้า เกมล่าสุดของเชลซีนะครับแตกทุกบินนะครับห้าบินแตกหมดเลยนะครับส่วนสกอร์สูงเต็มเกมของเชลซีนะครับห้าบินล่าสุดแตกไปสามนะครับแล้วก็ตายไปสองก็ต้องบอกว่าเชลซีนะครับฤดูกาลนี้นะครับซื้อนักเตะนะครับมาตัวโหดๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับยิงสกอร์เยอะเกือบทุกเกมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูราคาที่เปิดมาคืนนี้นะครับว่าจะเปิดมาเท่าไหร่นะครับ ราคาที่เปิดมาคืนนี้กลายเป็นเชลซีต่อไปที่ครึ่งควบลูกหนึ่งลูกครึ่งลูกแล้วก็ลูกควบลูกครึ่งนะครับ ราคาน้ำนะครับราคาน้ำก็เชลซีต่อครึ่งควบลูกที่ราคาน้ำแปดสองก็ต้องบอกว่าน้ำดีเลยนะครับน้ำดีเลยนะครับส่วนไบรตันนะครับก็น้ำเก้าหนึ่งนะครับก็โอเคอยู่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าวิเคราะห์จากราคาน้ำตรงนี้นะ แล้วก็สถิตินะครับเฮียขอไปฝั่งเชลซีนะครับคืนนี้หน้าที่อ่าครึ่งลูกแล้วก็ครึ่งควบลูกนะครับ ส่วนสกอร์สูงในเกมนะครับเปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามแล้วก็สองลูกครึ่งนะก็ต้องบอกว่าสองลูกครึ่งควบสามน้ำเก้าหกนะครับมันแดงเลยนะครับค่อนข้างจะเสี่ยงอยู่พอสมควรนะส่วนราคาสองลูกครึ่งนะครับก็น้ำเจ็ดเก้านะครับต้องบอกว่าเป็นน้ำสวยนะครับมีโอกาสกินเต็มกันเลยนะ เพราะฉะนั้นนะครับสกอร์สูงในเกมนะเฮียก็จะขอไปฝั่งอ่าสกอร์สูงนะครับส่วนสกอร์สูงแรกนะครับเปิดมาที่หนึ่งลูกลูกควบลูกครึ่งแล้วก็ครึ่งควบลูกนะครับ เฮียมองว่าครึ่งแรกนะครับอย่างน้อยหนึ่งประตูมันต้องเกิดขึ้นนะครับเพราะว่า อ่าเชลซียุคนี้นะครับมีแต่นักเตะโหดๆนะครับเป็นดาวรุ่งโหดๆทั้งนั้นนะ เพราะฉะนั้นสกอร์สูงแรกนะครับเฮียก็ขอไปสกอร์สูงนะครับ สรุปนะครับสรุปว่าคืนนี้นะครับบอลเต็งนะครับเฮียขออยู่ฝั่งเชลซีนะครับแล้วก็สกอร์สูงในเกมสองลูกแล้วก็สองลูกครึ่งนะครับก็กดได้นะครับส่วนสกอร์สูงแรกนะครับก็ไปสกอร์สูงแรกหมดทุกหน้านะครับ อ่าอย่าลืมนะครับใครที่อยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ที่แจกทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืนถ้ามีบอลแข่งนะกดลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยนะครับสมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นนะครับพร้อมเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ที่เราแจกทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืนถ้ามีบอลแข่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับขอให้พรุ่งนี้ทุกคนตื่นมารับทรัพย์กันทั่วหน้านะครับขอบคุณครับ